สวัสดีครับ เรากลับมาอีกแล้ว วันนี้เราก็จะมาอยู่ที่การ์เด้นนะ
เราต้องใส่แนวนอนลูก
ครับ
กล้องแนวนอน
เอาโอเค
แล้วก็แทนเข้าไป
Look.
อย่างนั้นได้ด้วยเหรอ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เรามาเที่ยวที่การ์เด้นกันใช่ไหมคะ ทุกคนอาจจะเคยเห็นแล้วที่เป็นสัญลักษณ์ของเขา
เราจะมาที่ Cloud Forest อยู่ตรงนี้ครับ
Cloud Forest ไม่จบอีกเหรอ เออ ทุกอย่างเป็นดิจิตอลหมด จะเข้าตึกต้องสแกนว่าเรา vaccinated ไม่งั้นคนไม่วัคซีนนะคะ บอกได้เลยว่ามาประเทศนี้ไม่ได้ค่ะ สวยงามมาก
Wait, is it real?
แหมลูกๆเราก็แสดงเก่งเหมือนกันนะ
Oh, fake.
มันคือต้นไม้กินแมลงนี่นา เป็นทางเดินที่เก๋ไก๋สไลเดอร์มาก งงไหนมาร์กได้อะไรจากตรงนี้บ้างคะ
ได้ มันมีเห็นไหม they look the same, right?
But
Clearly prove the theory of ถ้าเป็นแสงแบบนี้แปลว่ากินไม่ได้ สี the light here สีเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นสีม่วง แปลว่ากินได้
แล้วทำไมมันถึงสีต่างกัน
เพราะว่าอันนี้เน่าแล้ว
เหรอ
ใช่
ใช่เหรอลูก
No, it's just makeup and this one is real.
อ่าไอคิดว่ามันก็เป็นเมคอัพทั้งสองอันนะแต่ว่าต้องอ่านสิคะว่าเขาบอกว่ายังไงลูก เฮ้ย นี่มันต้นอะไร สูงมาก นี่เราอยู่บนตึกประมาณ หกถึงเจ็ด ชั้นนะคะ โอ้ ต้นนี้แบบ ของจริงใช่ไหมเนี่ย เขาก็ทำเป็นกึ่งพิพิธภัณฑ์นะคะ ให้ความรู้ด้วย ให้ชมให้ถ่ายรูปด้วย
นี่ผักสลัด
ไม่น่าใช่ ไม่เหมือน เขาไม่น่าจะมาปลูกผักสลัดธรรมดาไว้ในนี้นะป๊า
มามีที่ผักสลัด
<laughs> สลัดไม่เลิก อันเดียวกับเมื่อกี้แหละป๊าป๊า เราทำ Test and Go เสร็จกำลังจะกลับบ้าน โอ้โห กลับมาก็เหนื่อยมาก
ผีหลอกผีหลอก
มีผีหลอกด้วยเหรอ อ่ะผีหลอกยังไงอ่ะ
ตอน three เอ เอ็ม มาร์คนอนอยู่ใช่ไหม แล้วก็ได้ยินเสียงน้ำแล้วก็คิดว่าเป็นห้องพี่แมท ตอนไปดูพี่แมทไม่ได้อาบน้ำเพราะมันอยู่ three เอ เอ็ม แล้วไปดูตรงเอ่อ toilet แล้วน้ำก็ไหล แล้วตอนที่มาร์คกลับมาอยู่ดีๆ มันก็หาย
หายเองไหลเอง คือเห็นเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่มักไม่รู้ มันอาจจะเป็นผีหลอก
แล้วตอนที่เรากิน ข้าวใช่ไหม
I need to do gym class.
ครับ เรากินข้าวอยู่แล้ว เรากินข้าวผมกินข้าวอยู่ห้องผม แล้วมันผ่าน connecting door เนี่ยเราได้ยินเสียงเหมือน ผีมันเหมือนกรี๊ดมันเหมือนมีเสียงกรี๊ดมาร์กก็ได้ยินเหมาก็ได้ยินเป็นพยานได้
ผี scream ใช่ แล้วก็มันเป็นแบบอู้แล้วมันแบบน่ากลัว
ตอนไหน เมื่อคืนแล้วยูรู้ได้ยังไงมันไม่ใช่เสียงห้องอื่น ยังไงวันนี้เราต้องจบทริปแค่นี้แหละเด็กๆ สวัสดีบ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย See you next อี พี ทำไร ไอเพิ่งตื่น อยู่จะมาถ่ายไอออกอากาศไม่ได้
ทุกคน subscribe ช่อง Mama Garden นะครับ
Like the video, notifications on, and share the video.
ครับ
บึง.